แช่แช่
อ่า ฮัลโหลฮัลโหล น่าจะได้แล้ว อ่าฮัลโหลก็วันนี้ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับ mod เสกรถนะฮะเวอร์ชั่นปัจจุบันนะฮะเวอร์ชั่น V สามจุดศูนย์นะฮะสามารถเปลี่ยนป้ายทะเบียนได้ด้วยนะฮะ นี่ แบบแต่งรถได้ด้วยรู้สึกว่านี่ ก็นะฮะ ใช่ป่ะ อ่า ส่วนลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ด้านล่างแล้วกันนะฮะอ่าไปดูวิธีลงกันเลยนี่ววิธีดาวน์โหลดนะฮะนี่ก็กดดาวน์โหลดไป อ่า โอเคมาหน้าเดสก์ท็อป ของผมนะ นี่ก็ได้ไฟล์ประมาณนี้เลยนะฮะนะ ไปที่ตัวเกมนะฮะตัวเกมนะฮะของผมไว้ในไดซีนะฮะ อ่า อ่าก็กดที่แทนนะฮะ ใบหน้าก็โฟลเดอร์เกมที่ท่านลงไว้นะ ไปที่โมเดลนะฮะโมเดลอ่า โมเดลเราไปที่เทคอ่าไปที่เทคก็ วางลงในนี้นะโอเค ก็ ไปที่ Clio นะฮะ Clio อ่า เหมือนคล้ายๆกับ mod เอ่อ mod เสก skin mod เสกปืนเนี่ยนะฮะ อ่าก็กด อันนี้ไปนะฮะติ๊กถูกรอเย็ดนะฮะอ่ารอติ๊กถูกรอมุกแอนอะไรสักอย่างนะฮะอ่าก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะฮะฮะ โอเคเข้าเกมไปดูกันเลยนะฮะอ่าโอเคก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่าสอนวิธีใช้นะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองเนี่ยเปลี่ยน skin ด้วยนะฮะเปลี่ยน skin ทุย โอเควิธีใช้นะกด H บวกเจ็ดนะฮะ อ่านี่ก็ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งผมจะเอา Infernus แล้วกันนะนี่ เดี๋ยวคันนี้ผมค่อยแจกแล้วกันนะสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย นะก็หายากพอสมควรนะคันนี้นะก็จะหาเจอนะ เออ นี่ สามารถเอ่อทำอะไรได้เดี๋ยว กดมัว มัว เออมัวแล้ว อันนี้อะไร อ๋อนี่นะฮะวิธีใช้นะ H บวกเจ็ดนะฮะส่วนถ้าอยากจะเปลี่ยนอะไร ภายในรถนะฮะกดเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ คันนี้ รถแซนโตส เดี๋ยวผมจะแต่งคันเอ่อคันที่ไม่ใช่หมดนะ นี่แต่งคันที่ไม่ใช่หมด คันใช่หมดมัน แต่งก็ได้นะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะกด H บวกเจ็ด ก็คลิกขวาไปที่รถอ่าอันนี้ เรียกว่านี่ป้ายทะเบียนไหมป้ายทะเบียนโวย อ่า K K U Y R A Y นะ โอเค สีสี สีสีดำแล้วกัน เอาเอา เอา เอาไม่ใช่ โอเคเอา โอเคเอา เอา อะไรวะเนี่ย เออผมผมแบบผมมั่วเองนะนี่ ป้ายทะเบียนสีขาวไม่สีขาวสีดำ เออสีขาวอ๋อสีดำ โอเค เนาะอะไร มันคืออะไรวะ เอาใหม่นะ เออเปลี่ยนคันนี้เออมือ นะโอเค แอดเออ เออ เออเนี่ยเปลี่ยนป้ายทะเบียน เออไม่รู้คืออะไรอ๋อเสกรถใหม่คัน เสกรถใหม่โอเค เอออันนี้ไม่รู้มันคืออะไรนะฮะถ้าใช้เป็นก็นะฮะ อืมซึ่งผมก็ใช้ไม่เป็นมากแหละนะฮะ เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีรถ เอาจะเอา เอ็น อาร์ จี เดี๋ยว อ่าคันนี้ก็ผมโมโมเองนะฮะรถของต้าสุพรรณนะ เออเดี๋ยวเปลี่ยนมาโอ้ย อ่าโอเค โอเคน่าเป็นคันหมดนะนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเออคันนี้กัน อ่าอ่า เอช หกเจ็ดอ่า เปลี่ยนป้ายทะเบียนอ่าแล้วก็ อะไร อ่าเนี่ยป้ายทะเบียนก็ <laughs> หวยนะฮะ เออประมาณนี้เลยนะฮะ แน่ หมดเสกรถนะฮะ บวกเบียดป้ายทะเบียนด้วยด้วย แน่ อ่า ไหนเลยเอาคัน นี่กด เอ่ออะไรวะนี่ แบ็ค อ่า นี่คืออะไรนะฮะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่เลยนะฮะอ่ารถไฟหมดตัวนี้นะฮะ อ่าผมจะเสกเป็นอินโฟนัสแล้วกัน แล้วสามารถเปลี่ยนป้ายทะเบียนได้หรือเปล่า อ่าอินโฟนัส อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ <laughs> โอ้ยผม แอดคา โอเค นี่ ก็เปลี่ยนป้ายทะเบียนได้นะฮะ เออ เออ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าชอบนะฮะ ถ้าชอบ เออ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดไลค์นะ แล้วก็กดแชร์นะ กดแชร์นะ อ่า แล้วก็กด sub นะฮะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับกับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ